สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับแอดมินบินเหมือนเดิมนะครับ อ่าสิ่งที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับ มันเป็นอาหารเสริมนะครับอ่าพวกวิตามินรวมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็พอดีผมเคยได้โพสต์ตอนกินวิตามินนะครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า จำเป็นไหมที่นักวิ่งจะต้องกินของพวกนี้นะครับ ที่เป็นอาหารเสริมพวกนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมกินอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็มีประโยชน์และก็มีความสำคัญยังไงกับ นักวิ่งนะครับอ่า หลังจากฟังคลิปเสร็จนะครับ ก็อยู่ที่การพิจารณาของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าจำเป็นต้องกินไหม เออแล้วผมก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่า ในแต่ละตัวนะครับ กินแล้วจะช่วยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หน้าตาของ วิตามินจะมีหน้าตาสีสันยังไงนะครับอ่าพอดีมีคน คอมเมนต์มาในโพสต์ของผมเยอะนะครับ อยากให้มารีวิว แล้วก็มาบอกสรรพคุณของ วิตามินเสริมนะครับว่าเหมาะสมกับนักวิ่งไหมจำเป็นต้องกินไหมนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น ความคิดความเห็นสำหรับ ส่วนตัวของผมเนาะที่จะมารีวิวแล้วก็มาแนะนำนะครับเออแล้วแต่ คนจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผมจะแนะนำนี้หรือเปล่านะครับเออเดี๋ยว พูดอาจจะติดติดขัดขัดหน่อยนิดนึงเนาะก็สิ่งที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ ให้ฟังหูไว้หูเนาะไม่ต้องจำเป็นที่จะเชื่อผมซะทุกอย่างนะครับอ่า ก็เดี๋ยวมาเริ่มในส่วนของพวกที่เป็น อ่ะ เอาตัวนี้ก่อนเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าผมเอาเม็ดมันออกแล้วนะครับ <laughs> พอดีมันไม่มี ไอ้ กล่องของมันนะครับ มันเป็นแบบ แยกออกมานะครับ ขายนะครับ เป็นถุงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ สีก็จะออกสีแดงๆเลือดหมูนะครับอ่ายี่ห้อ เอฟ บี ซี นะครับนี่ พอดีใส่ในกล่อง <laughs> กล่องของ วี โอ ทู นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาแยกไปก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับว่า <coughs> วิตามินตัวนี้นะครับ อาหารเสริมตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรครับอ่าวิตามินตัวนี้นะครับ ผมกิน เพื่อ เพิ่มเม็ดเลือดแดงนะครับ มันจะเป็นในตระกูลของพวกซิงค์นะครับอ่าลองไปหาดูใน Shopee ได้นะครับ ตัวนี้ไม่แพงนะครับ ก็ถุงหนึ่งก็ประมาณ ประมาณ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ นี่มีอยู่ร้อยเม็ดนะครับ กิน ทำไมจำเป็นต้องกิน ยาตัวนี้นะครับ วิตามินตัวนี้หรือยาอาหารเสริมตัวนี้นะครับ ก็คือเพื่อสร้างเม็ดเลือดแดงให้เยอะขึ้นนะครับสำหรับนักวิ่งนะครับ การที่เม็ดเลือดแดงเยอะขึ้นนะครับ จะทำให้การนำเอาออกซิเจนนะครับ ไปตามกระแสเลือดนะครับ ไปเปลี่ยนเป็นพลังงานนะครับ ก็จะทำให้ มีพลังงานใช้ได้นานนะครับ นี่ จะได้เอาพลังงานออกมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ พวกตระกูลซิงค์นะครับ ก็ อยากจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับนักวิ่ง แถวเคนยานะครับ ที่เป็นนักวิ่งแบบโกงนะครับ เขาจะใช้ ยาชนิดหนึ่งนะครับ ในการฉีดเข้าไปในร่างกายนะครับ ก็คือทำให้เม็ดเลือดแดงเยอะขึ้นนะครับ สำหรับคนที่มีโลหิตจางนะครับ ก็สามารถกินได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ ก็คือช่วยในเรื่องการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับ เออ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะ ไม่แพงนะครับ อ่า เดี๋ยวให้มาดูอีก อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอาหารเสริมที่ไว้สร้างเม็ดเลือดแดงเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น อ่า ตัวไหนเนาะ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว อ่า อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อืม เนาะ พอดีก็จำขวดไม่ได้นะครับ กินซะหลายอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อวสันต์นะครับ ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ของช่องนะครับ แต่มาแนะนำเพื่อนๆนักวิ่งเนาะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นวิตามิน บี สิบสอง นะครับ อ่า ช่วยในการสร้างสารที่จำเป็นในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับ นี่ สร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับ คล้ายๆตัวนี้นะครับ อ่า แต่ตัวขวามือที่เป็นเม็ด เอฟ บี ซี นะครับ ก็จะราคาถูกกว่านะครับ แล้วก็จะมีแบ่งขายนะครับ ลองไปหาดูใน Shopee ได้นะครับ นี่ อ่า แล้วก็ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองนะครับ แต่ที่ผมซื้อตัวนี้มานะครับ คือ คือผมต้องการวิตามิน บี นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ วิตามิน ดี มัน บี นะครับ มัน มันค่อนข้างที่จะดีนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่ผมต้องการซื้อมา มากินนะครับ ก็คือต้องการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับ เท่าที่ผมจำไม่ได้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือเมื่อเม็ดเลือดแดงในกระแสเลือดเราเยอะนะครับ การที่เราหายใจเข้าไปนะครับ เม็ดเลือดแดงจะนำเอาออกซิเจนนะครับ ไปเหมือนแบบไปทำให้ร่างกายเรานะครับ มันเอาพลังงานสะสมออกมาใช้ได้ ได้ดีขึ้นนะครับ นี่ ผมก็ ก็คือเป็นการสร้างเม็ดเลือดแดงแบบสะสมเนาะ ก็คือเรากินไปเรื่อยๆนะครับ เม็ดเลือดแดงในร่างกายเราก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้ในส่วนของการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับ สำหรับอาหารเสริมแบบนี้นะครับ ก็สำหรับนักวิ่งนะครับ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับ เพราะว่าการที่เม็ดเลือดแดงเราเยอะขึ้นนะครับ อ่า พลังงานที่เราเอามาใช้ก็จะ จะได้มีนะครับ ก็จะได้วิ่งดีขึ้นเนาะ <laughs> อ่า อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของนี่น้ำมัน น้ำมันปลานะครับ พวกโอเมก้านะครับ นี่ อ่า ของเมก้านะครับ นี่ fish oil นะครับ อ่า ปริมาณก็ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับ แล้วแต่เราจะซื้อนะครับว่าต้องการปริมาณเท่าไหร่ครับ ราคาก็จะต่างกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นของน้ำมันปลาที่เป็นแหล่งอาหารนะครับ ที่สำคัญนะครับ ของกรดไขมันโอเมก้าสามนะครับ ก็กรดโอเมก้าสามนะครับ ร่างกายไม่สามารถผลิตออกมาได้นะครับ นี่ อ่า ทำไมต้องกินน้ำมันพวกนี้นะครับ พวกน้ำมันตับปลาหรือไขมันปลาอะไรอย่างนี้นะครับ เราอย่าลืมนะครับว่าเราวิ่งนะครับ ข้อต่อพวกหัวเข่าหรืออะไรที่เป็นพวกสะโพกแขนนะครับ ที่เป็นข้อต่อกระดูก ทุกอย่างนะครับ มันจะมี มันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนน้ำมันเหมือนเจลนะครับ มีไขข้อกระดูกนะครับ มันจะอยู่ตามข้อต่อ ของร่างกายเรานะครับ ถ้าเราไม่กินของพวกนี้เข้าไปนะครับ กระดูกเรามันจะไม่มีแบบเขาเรียกว่า ไขข้อเนาะ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ มัน มันไม่ต่างอะไรจากรถยนต์ที่ไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องนะครับ หรือน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ มันก็จะเกิดการ สึกหรอและก็เสียดสีนะครับ ก็จะเกิดอาการบาดเจ็บ แล้วก็จะมีผลกระทบ ในอนาคตนะครับ ผมก็เลยมองว่าการกินน้ำมันพวกนี้นะครับ น้ำมันตับปลา พวก น้ำมัน น้ำมันมะกอกนะครับ ถ้าผมจำไม่ได้ จำไม่ผิดนะครับ นี่ พวกที่เกี่ยวกับน้ำมันนะครับ ที่เป็นน้ำมันดีนะครับ เรากินเสริมเข้าไปนะครับ เพื่อให้ พวกข้อต่อกระดูกของเรานะครับ มัน มี น้ำมันในการหล่อลื่นกระดูกเนาะ เพราะว่าเราเป็นนักวิ่งเราก็จะวิ่งเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้า น้ำมันตามข้อต่อกระดูกทั้งหลายนะครับ มัน มันหมดไปหรือมันเสื่อมนะครับ มันจะทำให้กระดูกมันเกิดการเสียดสี ก็จะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับนะครับ อย่ามองข้ามนะครับ เราพอซื้อกินได้ก็ซื้อกินนะครับ นี่สำหรับคนที่ พอที่จะมีกระตงกระตังซื้อนะครับ แต่ผมเชื่อว่านักวิ่งหลายๆคนพอที่จะ ซื้อมากินได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเยอะเท่าผมนี้ก็ได้นะครับ ก็ซื้อมาเป็นบางส่วนเนาะ อืม อันนี้ในส่วนของน้ำมันปลานะครับ อ่า ไปแล้ว อันนี้เอาอาหารเสริมมาก่อนนะครับ อ่า และอันนี้ก็จะเป็นแคลเซียมเหลวนะครับ นี่พร้อมด้วยวิตามินดี โอ้ วิตามินดีนี่ เอาในเรื่องของวิตามินผมอาจจะไม่รู้ข้อมูลดีมากเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องไปหาข้อมูลมา มาเองนะครับ หรือ <laughs> เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าดีกว่าเนาะ แต่ก็ นี่นะครับ มีส่วนช่วยในการสร้าง สร้างกระดูกและก็ฟันที่แข็งแรงนะครับ ก็ มันก็จะควบคู่กับ fish oil นะครับ ในมุมมองผมเนาะ ก็คือ เราเป็นนักวิ่งนะครับ มันเกิดแรงกระแทกอยู่แล้วนะครับ พวกกระดูกพวกอะไรนะครับ มันก็จะเกิด เขาเรียกอะไรนะครับ ถ้ามันไม่แข็งแรงมันก็เสี่ยงเจ็บเนาะ แล้วก็มีผลในอนาคตตอนที่เราแก่นะครับ ก็คือกระดูกพรุนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมองว่าการที่เรา กินพวกนี้เสริมเข้าไปนะครับ มันจะช่วยได้นะครับ เออ พูดมาสักไกลแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวลืมนะครับ ตัวนี้เนาะที่ว่าเป็น สร้างเม็ดเลือดแดงนะครับ เดี๋ยวเอาเม็ดมาให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ โทษที ไอ้สองขวดนี้เอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเอา ลืมไปนะครับว่ารีวิวเสร็จแล้วต้องเอา เม็ดวิตามินมาให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ เม็ดก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็สีออกเขียวๆนะครับ ขุ่นๆเนาะ นี่ อืม อ่ะ <laughs> พูดสรรพคุณไปซะเยอะแล้วนะครับ ไม่ได้เอาเม็ดยามาให้ดูนะครับ นี่ เอา น้ำมันปลานะครับ นี่ น้ำมันปลาก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นใสๆนะครับ ข้างในก็จะเป็น น้ำมันปลานะครับ ผมลองกัดดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนน้ำมันออกมาเลยนะครับ <laughs> เหมือนน้ำมันแบบหนืดๆนะครับ นี่ อ่า เอาไว้ก่อนเนาะ พูดมาซะเยอะเลย ลืมเอาให้ดูอ่ะ ไว้ฝั่งนี้ก่อน อ่า ตัวนี้ก็เพิ่งพูดไปเสร็จเมื่อกี้เนาะ ที่เป็นการสร้างของแคลเซียมนะครับ นี่ แคลเซียมดีนะครับ ตัวนี้ไว้เสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงนะครับ เราอย่า ละเลยเรื่องพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับกระดูกนะครับ เพราะว่าเราเป็นนักวิ่งนะครับ มันค่อนข้างที่จะเกิดแรงกระแทกค่อนข้างเยอะนะครับ เราให้กระดูกเราแข็งแรง ก็น่าจะดีเนาะ ตัว วิตามินก็จะเป็นแบบนี้ สีขาวๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ นี่ยี่ห้อ เมกะนะครับ นี่ น่าจะอ่านว่าเมกะเนาะ <laughs> อ่า เดี๋ยว มาในส่วนของเสริม พละกำลัง ในการวิ่งเนาะ มี หลายคนก็ถามเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆผมก็จะกินแค่ วี โอ นะครับ เพราะว่าไม่ได้กินพวกวิตามินพวกนั้นนะครับ ก็ วี โอ ทู นะครับ มันจะมีอยู่ สอง สองชนิดนะครับ ที่เป็นขวดสี สีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาพูดในเรื่องของขวดสี ฟ้าก่อนนะครับ นี่ มันไม่ได้เขียนอะไรมากมายนะครับ ก็แค่บอกว่าเป็นอาหารเสริมจากสมุนไพรนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตามที่ไปดูโบชัวร์แล้วก็สรรพคุณของ ยาตัวนี้นะครับ ของวิตามินตัวนี้นะครับ ก็คือ ให้กินหลังวิ่งนะครับ มันจะช่วยในการแบบ recovery ร่างกายนะครับ ให้สดชื่นนะครับ พร้อมที่จะ วิ่งในวัน วันหน้านะครับ เออ ตัวนี้ไว้กินหลังวิ่งนะครับ ผมก็จะกินหลังวิ่งนะครับ ครั้งละสองเม็ดนะครับ ก็ราคาก็น่าจะประมาณ สามสี่ร้อย บาทนะครับ ลองไปหาดูใน Shopee นะครับ มีนะครับ ก็ โอยอันโอสถนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์ผมเนาะ อ่า เดี๋ยวมาดูเม็ดข้างในนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ๋อ หยิบขวดมาผิดนะครับ <laughs> ขวดเหมือนกัน โทษทีนะครับ นี่เดี๋ยวมาดู ขวดของมันดีกว่า อ่า พอดีเอาขวดยาที่กินหมดนะครับ ไปใส่ยาตัวนั้นนะครับ อ่า นี่ สีขาวๆนะครับ ผมเคยลองแกะดูนะครับ มันจะเป็นเหมือนสมุนไพรบดนะครับ ไม่รู้ตัวยาอะไรบ้างเนาะ ก็จะประมาณนี้ ในตัวขวดก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะครับ ว่าสรรพคุณช่วยอะไรบ้างนะครับ นี่เขาบอกว่าให้กินครั้งละสองแคปซูลนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ทีนี้ก็จะเหลืออยู่สองขวดนี้แล้วนะครับ อ่ะ เริ่มจากเซนทรัมก่อนเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ สรรพคุณอาจจะไม่มีเขียนบอกนะครับ ในตัวขวดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูตัวยาก่อนดีกว่า หน้าตาประมาณไหนเนาะ นี่ก็จะเขียนว่าเซนทรัม สีก็จะออกสีน้ำตาลเนาะ ก็เซนทรัมนะครับ ก็คือวิตามินรวมนะครับ มันเป็นวิตามินรวมทุกอย่างนะครับ นี่ไม่ว่าจะวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง บี สาม อะไรเนี่ยครับ มันเยอะมากนะครับ ก็คือเซนทรัมนะครับ มันจะเป็นวิตามินรวมทุกอย่างนะครับ มันดียังไงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ มันเห็นมีส่วนประกอบของเกลือแร่นะครับ ผมเลยซื้อมาเพื่อไว้ recovery นะครับ ก็คือหลังวิ่งนะครับ จะกินเฉพาะวันที่วิ่งหนักๆ พวกลงคอร์ด tempo อะไรเงี้ย ออก long run ที่ทำให้ร่างกายมันเกิดอาการล้ามากๆนะครับ ผมจะใช้ไอ้วิตามินของเซนทรัมนะครับ กินหลังวิ่งนะครับ มันจะรู้สึกว่าร่างกายเราจะฟื้นตัวได้เร็วนะครับ แต่ในจุดประสงค์ของเซนทรัมนะครับ ที่เขาทำตัวยาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือมา support ในเรื่องของวิตามินที่เราขาดหายไปในแต่ละมื้อนะครับ เรากินข้าวนะครับ เราก็จะรู้ๆกันนะครับ หมอก็จะบอกว่าให้กินข้าวให้ครบห้าหมู่นะครับ กินอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ในมื้อมื้อหนึ่งนะครับ เรากินข้าวหรือกินอะไรก็ช่างนะครับ เชื่อได้เลยนะครับว่าวิตามินที่เรารับเข้าไปนะครับ มันได้ไม่ครบนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมาช่วยเรานะครับ ให้ร่างกายเราได้รับวิตามินครบถ้วนนะครับ ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ เพราะว่าในหนึ่งวันเรากินนะครับ มันวิตามินมันได้ไม่ครบอยู่แล้วนะครับ อ่า ซื้อเซนทรัมมากินนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ แต่ที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ก็คือมันช่วยฟื้นตัวดีมากนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ มันมีส่วนผสมของเกลือแร่นะครับ ผมเลยซื้อมากินนะครับ บางทีก็อาจจะไม่ได้เข้าเซเว่นเพื่อซื้อน้ำเกลือแร่หรือพวกสปอนซงสปอนเซอร์ sport drink มากินนะครับ ก็จะเอาเซนทรัมนะครับ ในการเป็นตัวช่วยในการกินหลังวิ่งนะครับ อ่า อ่า แล้วก็มาดูขวดนี้นะครับ ของวสันต์นะครับ ก็เป็นมัลติวิตามินพลัสนะครับ นี่ มันก็คือคล้ายๆเซนทรัมนะครับ เป็นวิตามินรวมเหมือนกันนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ มันราคาถูกกว่าเซนทรัมเยอะนะครับ ตัวนี้มัน มันร้อยเม็ดนะครับ มันตั้ง ตั้งแปดร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้มันประมาณ สามร้อยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ลองไปหาดูตาม ร้านวสันต์นะครับ ก็ เขาเขียนไว้ว่าประกอบด้วยวิตามินนะครับ และก็เกลือแร่ที่จำเป็น ยี่สิบเอ็ด ชนิดนะครับ เห็นไหมนะครับ มันมีเกลือแร่นะครับ เซนทรัมก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ วิตามินซี อี นะครับ ซีลีเนียม อะไรประมาณนี้ช่วยในการต่อต้านอนุ อนุมูลอิสระนะครับ สำหรับบำรุงร่างกายนะครับ มันจะคล้ายๆเซนทรัมเลยนะครับ มันคล้ายกันเลย ก็คือมันเป็นวิตามินรวมเหมือนกันเนาะ แต่ที่ผมชอบก็คือมันมีเกลือแร่นะครับ นี่มัน มันโอเค ผมก็จะกิน คู่กันเลย <laughs> ไม่รู้ดีหรือไม่ดีนะครับ จริงๆก็อาจจะคิดในใจนะครับว่า เอ๊ะ จำเป็นไหมต้องกิน สองยี่ห้อนี้พร้อมกันนะครับ เพราะมัน มันเหมือนกันใช่ไหม เราก็กินแค่ขวดไหนขวดหนึ่งก็ได้เนาะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ผมแนะนำขวด ฝั่งวัตสันนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ อ่า ใครที่งบหนาหน่อยก็ฝั่งเซนทรัมนะครับ แต่เท่าที่ผมกินดูนะครับ แยกกันกินนะครับ เซนทรัมจะดีกว่านะครับ <laughs> ขอบอกอย่างนี้เนาะ เพราะว่า ไม่ได้สปอนเซอร์ช่องของผมอยู่แล้วเนาะ นี่มันก็จะเป็นวิตามินรวมเหมือนกันนะครับ เหมือนเซนทรัมเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวมาแกะดูนะครับว่า ตัวยาหน้าตาประมาณไหน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ สีก็ออกสีเหลืองๆนะครับ เหลืองๆ ไม่มีอะไรนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็น อาหารเสริมที่ผมกินทั้งหมดที่มีในคงคลังนะครับ <laughs> พอดีมีเพื่อนใน Facebook เห็นผมกินแล้วก็เลยอยากให้ผมมารีวิวนะครับว่า มันจำเป็นไหมกินไปแล้วเพื่ออะไรนะครับ ก็ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับการเสริมสร้างร่างกายของเราไป support จากการวิ่งของเราทุกอย่างนะครับ ให้คิดซะว่าร่างกายเรานะครับ เหมือนเหมือนรถยนต์นะครับ มันต้องมีการแบบบำรุงรักษานะครับ ไม่ใช่ว่าเราวิ่งอย่างเดียวแล้วก็ไม่ดูแลเขานะครับ บางทีเราออกกำลังกายเยอะๆ ไม่ว่าจะวิ่งหรืออะไรก็ช่างนะครับ แล้วเราไม่บำรุงเขานะครับ แทนที่เราจะได้สุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ มันเป็นการทำร้ายร่างกายซะมากกว่านะครับ เพราะว่า เราใช้เขาทุกวันนะครับ ทำงานก็เหนื่อยมากพอแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมาออกกำลังกายนะครับ อ่า มันสดชื่น มันมีความสุข มันสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็จริงนะครับ แต่ถ้าเรา ไม่ดูแลหรือไม่เสริมสร้างเขานะครับ มันก็จะทำให้ มันสึกหรอไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนรถยนต์นะครับ ลองไม่เติมน้ำมันเครื่องดูนะครับ ก็เดี๋ยวเครื่องก็พังน็อกเหมือนกันนะครับ ลูกสูบค้างอะไรก็ว่ากันไปเนาะ เข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ ก็ อาหารเสริมนะครับ ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะนะครับ ว่าจำเป็นไหม ที่จะต้องกินนะครับ อันนี้ก็ พิจารณาคิดเอาเองนะครับ เพราะว่าผมก็ จะไปชักชวนหรือชี้นำให้มากินก็ ไม่ได้เนาะ อยู่ที่ความสำคัญแล้วครับ ว่าใครจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมมองว่ามันสำคัญนะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อกินตลอดนะครับ ก็พอมีตังก็จะซื้อกินนะครับ ถ้าไม่มีตังก็ ก็จะเบาลงหน่อยนะครับ เออ แล้วก็อยากแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ วิตามินนะครับ อย่ากินต่อเนื่องมากเกินไปนะครับ ก็คือกินสักเดือนหนึ่งแล้วก็พัก พักสักสิบห้าวันเนาะ สักครึ่งเดือนแล้วก็ค่อย กลับมาเริ่มกินใหม่นะครับ เขาให้กินประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ อย่ากิน นานจนเกินไปนะครับ ก็คือกินต่อเนื่องแค่ประมาณสามสิบวันนะครับ ก็พักสักสิบห้าวันแล้วค่อยกลับมากินใหม่นะครับ หรือกินแค่ จำเป็นนะครับ เพราะว่า วิตามินบางตัวนะครับ ก็คือผมก็เลือกกินเฉพาะวันที่ซ้อมหนัก หรือรู้สึกว่า เรากินอาหารไม่ถึง วิตามินไม่ถึงนะครับ พวกผักผลไม้เราไม่ถึงเราก็ เราก็กินนะครับ อ่า ผมก็จะเลือกกินประมาณนี้นะครับ บางวันก็ไม่ได้กินนะครับ อ่า ก็คลิปนี้นะครับ ก็ต้อง ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคอกวัว Running ด้วยนะครับ อ่า สำหรับคนที่อยากได้เสื้อ ของคอกวัว Running นะครับ ก็ยังพอมี ไซส์เหลือบ้างเนาะ ก็ ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับ อ่า สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ